โชว์เล็กไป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 เล็กขึ้นไป ชิงโค้งครับยังเป็นน้องออกัสครับ แม่วันนี้ทำให้ชาวชลบุรีเขาปลื้มใจแล้วออกัสนะฮะเด็กชลบุรีของเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้ถ้วยในรุ่นวัยสี่ขวบหกเดือนจะตกไปอยู่ที่จังหวัดไหนนะ ขึ้นมาครับยังเป็นออกัสนะยังบางลายได้ดีในสนามครับ ออกัสครับอันดับที่สองนะขึ้นมาเป็นน้องไบโบสครับอันดับสามวาปีอันดับที่สี่มียาอันดับที่ห้าน้องข้าวหมากนะและอินชานครับออกกลุ่มได้สี่อันดับครับตอนนี้อันดับที่หนึ่งผมสบายใจแล้ว ออกัส อันดับสองน้องไบโบสอันดับสามน้องมียาอันดับที่สี่ปิดเป็นพี่วาปีนะฮะน้องข้าวหมากกับอินชานนะฮะแม่ใกล้แล้วอีกนิดเดียวเองลูกเอาปรบมือให้กับน้องๆด้วยสำหรับในรอบนี้นะฮะจะเป็นรอบชิงถ้วยรางวัลจะมีน้องสเกล พี่หนุ่มแดงน้องกุนซือน้องเจนน้องออกัสน้องไบโบสน้องมียาและน้องวาปีใครจะมาสร้างแชมป์สร้างชัย ถ้วยรางวัลมีเสิร์ฟกันให้ครบพร้อมและอันดับที่หนึ่งจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ เตรียมความพร้อมไปสร้างตำนานให้กับตัวเองบทเรียนแรกของชีวิตวันนี้ให้ทาง Rockfish ส่งให้คุณประสบความสำเร็จกันนะเตรียมความพร้อม คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว Ready โชว์เล็กไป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 เล็กขึ้นไปเล็กขึ้นไปแล้วเป็นออกัสครับยังปิดได้อยู่ครับตามด้วยหนุ่มแดงฮะเมื่อกี้แหมไฟโฟแล้ว เอาของเสียออกแล้วตัวเบาแล้ว ขึ้นไปเรื่อยๆครับในสนามครับน้องสเกลหนุ่มแดงกุนซือน้องเจนออกัสไบโบสมียาและวาปีครับรอบชิงถ้วย สองร้อยเมตรครับและยังปิดมาได้ครับยังเป็นน้องออกัสครับเจ้าถิ่นของเรานะหนุ่มแดงกำลังจะเติมหน่อยไบโบสเอาอีกสเกลเอาอีกเล่นขึ้นมาหน่อยน้องเจนเล่นขึ้นมาแล้วกุนซือครับขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปและตอนนี้แชมป์เป็นของออกัสเข้าเส้นชัยครับ ออกัสครับยังทำผลงานได้ดีครับ ตั้งใจวิ่งนะฮะเก่งมากครับออกัสครับมาเป็นแชมป์อันดับที่หนึ่งเก่งมากลูก อันดับที่สองนะเข้ามาเป็นน้องหนุ่มแดงนะเก็บแชมป์ได้เก่งมากอันดับที่สามเป็นพี่ไบโบส อันดับที่สี่สเกล อันดับที่ห้านะเข้ามาเป็นน้องเจน อันดับที่หกนะเป็นพี่วาปี อันดับที่เจ็ดนะเก็บแชมป์ได้เป็นน้องมียาอันดับที่แปดนะเข้ามาเป็นน้องกุนเซอร์เก่งมากเอาปรบมือ